สวัสดีจ้าพี่น้อง มาพบกับเมนูวันนี้เสนอเมนู เมนูข่อยสิซุปเห็ดได้มีนะพี่น้อง สวัสดีทุก FC ที่รักทุกท่านนะคะ ที่แวะเข้ามา ซุปเห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้างามๆ ก็เลยซื้อมาจะมาซุป นี่ อันนี้นึ่งแล้วเรียบร้อย นึ่งแล้วฮ้อนๆ เลยค่ะพี่น้อง นึ่งให้มันเย็นก่อน เวลาเฮาสับมันจะได้เนาะ นี่เห็ดนางฟ้า เห็ดนางฟ้า มื้อนี้ก้อยซุป สิซุปหรือสิก้อย เอิ้นซุปหรือสิเอิ้นซุป หรือเอิ้นซุป หรือสิเอิ้นก้อย อ่ะ ซุปแล้วกันเนาะ ซุปเห็ดนางฟ้า แม่ก็ดาดงากันเลยจ้ะพี่น้อง มาดาดงากันเลย ใส่งาได้หลายจั่งค่อยหอม โอ้ย ไฟแฮงโพด ไฟแฮงโพด ไฟแรงไป ไฟแรงไป มาดาดงากันพี่น้อง นี่ค่ะ ดาดงามันได้หอมจักหน่อยก็เราไปตำใส่ซุปเห็ด ไฟแฮงก็แฮงโพด อ่อนก็อ่อนโพด ข่อยลดไฟก็ได้ ดาดงาให้มันเหลือง โอ้ย กระทะก็บ่เป็นใจข่อย กระทะบ่เป็นใจข่อยเลย ดาดงามันเหลืองๆ นี่พี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปตำมันจะหอมเนาะพี่น้อง ตำไปซุป ซุปก็เฮ็ดซุปเห็ดขอน ไป โอเค เหลืองแน่แล้ว แต่เบิ่งในกล่องคือจั่งบ่เหลือง เบิ่งในกระทะคือจั่งจะไหม้แล้ว อ่ะ แค่นี้แหละพี่น้อง ดาดงามันโอเคก่อน เฮาก็มาตำเลย เนียง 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 อ่ะ พี่น้อง งาตำเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตำแค่มันหยาบๆ พอ บ่ต้องตำมันนี่หรอก นี่ ตำงาข่อย เนี่ยเลย ตำพอหยาบๆ ให้มันตำให้มันหอม ตำให้มันหอมพี่น้อง เอางาแยกไว้ก่อน แล้วเราก็มาสับเห็ดไว้ก่อน โอ้ แมว ลูกข่อย ลูกข่อยได้กินปลาทู ลูกข่อยกินปลาทูอยู่บ่เป็นละบาดนี้ มาพี่น้อง เห็ด มาสับเห็ด แล้วแต่ผู้มักตอนใหญ่ก็สับใหญ่ ผู้มักตอนก็สับน้อย เพราะว่าเห็ดนางฟ้าเนาะ มันบ่ยาก เพราะว่ามันเห็ดนางฟ้ามันง่ายเนาะ มันบ่แข็ง มันบ่ยากคือเห็ดขอนเฮาเนาะ แล้วแต่เฮาจะสับมาจะขนาดใด เออ เดี๋ยวจะเอาให้ดอก เดี๋ยวจะแบ่งอยู่ลูก แบ่งอยู่ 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 แต่ว่ารอก่อนเด้อ รอก่อน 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 อ่ะ ปลาทู เรียบร้อยแล้ว ปลาทู คั่วพริกบัดนี้ เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่แบ่งให้เด้อ เดี๋ยวถ่าไปถ่าเด้อ ถ่าเด้อ อย่าดื้อเด้อ คั่วพริกก่อนเด้อ คั่วพริก คั่วพริก เพราะว่าเฮาบ่เฮ็ด บ่ให้ละเอียด แล้วแต่มัก เห็ดนางฟ้ามันบ่ยากเนาะ มันบ่แข็งบ่เหนียวคือเห็ดขอนเฮา แล้วกินกะสีก็ได้เด้ ไป สับก่อน นี่พี่น้อง พริก คั่วแล้วเรียบร้อย พริกสดเอาไปคั่ว ตำพริกสดไปคั่ว เพราะว่าถ้าเฮาอยู่นี่ก็ปิ้งอะไรเนาะ เฮาบ่ได้ก่อไฟ ตำเลยพี่น้อง มาตำเลยจ้า บัดนี้ ตำให้มันละเอียดละเอียด บ่ละเอียดแฮงก็ได้จ้า แล้วแต่ผู้มัก อ่ะ เรียบร้อยพี่น้อง พริกตำเรียบร้อยแล้ว ปลาทู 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 ใส่ไปเลยจ้า ใส่ไปเลย บาดเฮาก็มาใส่เห็ดเลยจ้า บาดนี้ตำปลาทูแล้ว เฮาก็เอาเห็ดมาใส่เลยจ้า เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ ใส่เห็ดเลย ก้อยเห็ดนางฟ้า คั่วพริก คั่วพริกสดแล้ว เรียบร้อย แล้วกะว่ากล้องก็ดีจักหน่อยกันเด้อพี่น้อง พี่น้องก็สิบ่เห็น เออ พริกสดก็คั่วแล้วเรียบร้อย ตำแล้ว งาก็ตำแล้วเรียบร้อย นี่ ปลาทูใส่ไปแล้วจ้า มาตำเห็ดเลยบัดนี้ ตำเห็ดกับไอ้เอียปลาทูที่เราตำน่ะ พริกอะ มันเข้ากันก่อนพี่น้อง กันแล้ว งา งาที่เฮาคั่วแล้ว ใส่ไปเลยจ้ะ จะได้หอมๆ คำขึ้นว่างามันก็หอมอยู่แล้วเนาะพี่น้อง เห็ดกระเด็น ไป บาดนี้ มา เดี๋ยวมาหั่นหอมกันก่อนพี่น้อง อ่ะ มาพี่น้อง มาปรุงรสชาติกันบัดนี้ เพราะบ่ได้ต้มอิหยังหรอก บ่ได้ต้มน้ำปลาร้า โอ้ เดี๋ยวกลับกล้องมาก่อน ไม่ได้ต้มน้ำปลาร้า แต่น้ำปลาร้าเขามันต้มมาแล้วเนาะ มาปรุงรสกันเลยพี่น้องบัดนี้ โอ้ย โอ้ย ผงนัวก็ได้ อ่ะ ใส่ผงนัวไปเลยจ้ะ แล้วแต่มัก มักหน่อยก็ใส่หน่อย มักหลายก็ใส่หลาย แล้วก็น้ำปลา น้ำปลา 2 ช้อนไปเลยจ้า แล้วก็น้ำปลาร้า นี่ปลาร้าเขาต้มแล้วนะพี่น้อง บัดนี้เขาบ่ได้นี่เลย ใส่แค่ 2 ช้อน ใส่ 2 ช้อนแล้วก็หอม หอมแดง หอมสดใส่ไปเลยจ้า บัดนี้มาปรุงรสกันบัดพี่น้อง ซุปเห็ด ซุปเห็ด ซุปเห็ดแซ่บๆ เรียบร้อยพี่น้อง ซิมแล้วเรียบร้อย โอ้ บอกได้เลยคำเดียว บอกคำเดียวว่า เผ็ด <laughs> โอ้ย เนาะ จะพากันฮ้อง พากันเนี่ยเนาะ เรียบร้อยจ้า ซุปเห็ดนางฟ้า บอกได้คำเดียวพี่น้อง บ่ได้บอกว่าแซ่บเด้ บอกว่าเผ็ด หอม หอมงา ใส่งาหลายคัก คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ช่องเต็งตองชาแนลด้วยนะจ้า บ๊ายบายจ้า